สวัสดีครับวันนี้มาพอกับผมเซียนตุ๊กคนหาปลานะครับ วันนี้ผมก็ไปใส่กุ้ง เสียวไปตกปลานะครับ เขื่อนลำปาวของเราครับหากุ้งฝอยนะครับ ไปงวดก้อนนี่ บ่แล้วกุ้งฝอยไปครับ สู่เขาเจ้าบ่ได้นะครับ วันนี้ก็เลย หาเหงียนะครับ หากุ้ง ไปตกนะครับ ครับ ได้บ่หลายครับกุ้งเงียเฮามื้อนี้ จับจุดครับ น้องโทรมาว่า ไปมื้อนี้นะครับ เตรียมเงียบ่ทันครับ จับจุดแล้วครับมื้อนี้ หากุ้งฝอยนะครับ กุ้งก็อึดครับปีนี้ ใส่ยาก แต่ก็พอได้ตกอยู่แล้วครับ ก็รับชมครับ ผลงานว่าสิได้โตหรือบ่ได้โตเนาะครับ ตอนนี้เขาก็ เก็บเงียเนาะครับ ก็สิออกเดินทางจักหน่อยครับตีสอง ตีสองออกเดินทางครับ เดี๋ยวจักหน่อยพอกันอยู่ไม้ครับ ครับมื้อนี้ก็ มาตกปลาแล้วครับ ที่เขื่อนลำปาวนะครับ ไม้ กับ
หัวขาว
ลั่วขาวครับ
น้ำไม้น้ำท่วมครับ
ตอนนี้น้ำก็ขึ้นหลายนะครับมื้อนี้ครับทางยางก็ น้ำเต็มเบิดนะครับมื้อนี้ บ่เห็นคนตกนะครับ ก็ สิลองทดสอบนะครับ มื้อนี้
ไม้รัวขาวครับไม้พี่บอก พี่บ่าพามา
ก็บ่ฮู้ว่าสิมาหรือบ่มานะครับเพราะว่าน้ำมันขึ้น ลองทดสอบเบิ่งนะครับแง่ของเราก็ครับ
กลัว
กุ้งน้อย กุ้งฝอยเฮานี่แหละครับ
กลัว ตายแล้วพ่อ
ตอนนี้ก็ สิแต่งอุปกรณ์ลงนะครับมาที่นี่
กลัว
รอติดตามชมครับว่าสิได้หรือบ่ได้
กูบ่น่าพาอาจารย์ตุกมาหมายนี่เลย
มดแดง ตาพ่อมึงเอ้ย
ทรมานกูทีละ
มดแดง มดแดงแตกเต็มกระเป๋ากูอยู่ที่ ชิบหายแล้ว นะครับตอนนี้ก็เขาก็ได้ลงเบ็ดนะครับส่วงยานฝนตกหนักครับ ฝนตกแห้งนะครับ เบ็ดก็เพิ่งได้ลงครับเสียกันฝนกับเปียกอำยับแล้วครับ ฝนตกหนักครับ โอ้ ตกแห้งครับฟ้ากะฮ้องนะครับ บ่กล้าจับคันเบ็ดเลยครับ ตอนนี้ก็ ลงเบ็ดกันไปได้พักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เขาก็ได้ปลากระมังพุละตัวสองตัวครับ ตั้งใจว่าสิมาเล่นปลานิ่นนะครับมื้อนี้ บ่ฮู้ว่า สิมาหรือบ่มาเนาะครับ ก็รอติดตามร่วมติดตามชมเบิ่งนะครับ
กินแล้วนี่
ครับ ตอนนี้เขาก็ย้ายไม้มา จากหลัวขาวนะครับน้ำมันไหลครับฝนก็ตกเปียกเบิดนะครับ เขาก็ย้ายมาแถวสะพานเทพสุดานะครับ ตอนนี้ก็เขาก็ลงเบ็ดได้3 คันครับ คิดว่า ลงไปมันบ่โดนนะครับ คิดว่าป่ากินนะครับ เลยสิเอาขึ้นมาเบิ่งก่อนนะครับว่าได้หรือบ่ได้ มีโตหรือบ่มีนะครับ
ปลาทู
มาแล้วครับ ครับ หลังแรกนะครับ มาแล้วครับสองตัว ปลาหน่อยนะครับ
ได้อยู่
กูไปซื้อโฟมล้างหน้ากูได้สบู่มา เอ้ย อู้ผู้สาวร้านนี้ขายตกปลางามๆวะใส่หัวเสือสวายปลายกสินเสยวะ หัวเสือสวายดับ100แม่งบ่มีเงิน ซื้อ
ปั้นเหยื่อปั้นเหยื่อ
อันดับแรกไปล้างหน้าซะก่อนเลย
ปลากินโฟมปลากินโฟม
แล้วแต่ ผู้ใดเหี่ยวใส่น้ำ
ว่าจะไปเล่นปลาไงครับเดี๋ยวเล่นปลาหน่อยแท่นมานี่
ตกแล้วเหี่ยวใส่น้ำ
ด่ากูเด้อ
เอี่ย เป็นคิว ปลาที่ปตีนนี้บ่ทัว กินโฟมล้างหน้าเพียบเลยนะ
แถวเหลืองอะแถวมันเหลืองได้ ฟอกมันก็ว่า แต่หน้าส้มนี่คือ รับบ่ได้คือผีกองกอยนี่
นั่นเศร้าคือหยังนี่
อืม ข่อยบ่คาดหวังหยังแล้วข่อยสิคาดหวังสวายตอนนี้
เพลงนั้นเราอัดอยู่เมื่อกี้นี่
ฮะ
เพลงนั้นเราอัดอยู่เต็มผมอยู่ผมล้างไหนล้าง
บ่
ผมล่างเนาะ
เราได้ปลายังมึงยาขี่ไปเห็นเราอัดอยู่
ปลาสวายปลาอย่างเงี้ยแล้วว่าอู้หลุดซ้ำว่าซั่นเมียเรากำลังสิตักให้หลุดซ้ำ
เห็นเราอัดขั้นโกงอยู่ เอาเพื่ออยากล่างเพื่ออยากล่างนะ
ในกระเป๋ามีอยู่
โฟมล้างหน้านะ
แม่น
โอ้บอกคุยเอ้ย
<laughs> ลืมบอก
ซื้อมาสแต็กยังนี่
มีทั้งกันแดดบ่
นายต้อง65 บาท จัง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 กูบ่บอกกูเนาะกูก็จังสิบ่ได้ซื้อ
เพิ่งกินพ่อ
หน้าเป็นสิวเว้ยโอ้
มาอีกแล้วครับ มีตัวปะ
น่าจะมี
รู้สึกว่าขั้นแข็ง
น่าจะมี กินกุ้งจริงๆด้วย
ๆกุ้งยังได้กินโฟม
กุ้งไม่กินกินเม็ดโฟม
ขี้กระเดือนเขาเป็นมันเลย
ยังมันลงพอ เด็ดมาอะไรอยู่ครับ มาอยู่นี่ทางนี้ปลากระมังเดียดครับอยู่นี่ <laughs> กระมังเดียดแน่นอนแถวนี้นี่
เดี๋ยวสบายสีเดือดให้เบิ่ง
มือสั่นงกอยู่
ใส่ของเท้ากันโอ้ย
สาวคนตกน้ำ ปลาก็เริ่มเข้าแล้วครับ เป็นปลาแหงเส้นตุก
ปลากระมังครับ
ปลากระมังปลาตะเพียน
ปลากระมังครับ ผลงานของเฮาครับ ใหญ่ไม้มาไหมครับผลงานของเฮา
โอ้เดี๋ยวแล้วก็กูอีก
ผลงาน
สองคนนี่
ผลงานนะครับผลงาน
ต่อให้
ตอนนี้เรียนปลาหน่อยไปสักก่อนครับ
ข้าวเลี้ยง
รอบแรงเบิ่งไหมครับ ว่าจะมีไซส์ใหญ่ไหม รอติดตามครับ รอติดตาม
ไซส์มีแน่ไซส์
เช่นตังเล่นปลาสวาย กำลังพันขนมปังครับ ตอนนี้สวายบ่แดกครับ มีแต่กี่หน่อยครับ
ถ้าเบิ่งแมตช์แรงครับ มาเบิ่งกันว่า หัวเชื้อ ปายกาฬสินธุ์ สิเป็นจั่งใด ลองทดสอบหัวเชื้อปายกาฬสินธุ์เบิ่งครับ มาเบิ่งทดสอบให้อาจารย์เขาเบิ่ง
พุ่น เบิ่งปลาสวายขึ้นทางหน้าพ่อเพิ่น โอ้ยสวายขึ้นดีดีว่าทางหน้าพ่อเพิ่น
โอ้บุญนี่ขาวผุดปวกบุญนี่สวายขึ้นเป็นหมู่เป็นหมู่ บุญน่ะโอ้กูอยากมีแพ้เด้เนาะ โอ้สวาย กลัวบิดลุ่มไม่ซื้อ
มียังเตะยังอยู่บ่กัน
บ่ได้เตะ
บนหลักมึงของอีซื้อบ่เนาะ
เฮ้อ
หวยซื้อ
มีอยู่ดอก
ปลากินนะเบ็ดมันหลุดไปแล้ว
กรีดบัดนึง
มีอยู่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 ของไงอยู่
ปลาใหญ่ครับเซียนตุ๊กถึกปลาใหญ่ครับ
ปลานิ่ม
ปลานิ่นคือ
ปลานิล
แดกกุ้งกูบ่
ปลานิ่ม
ปลานิ่นเขา
ปลานิ่มไง ค่อยๆลากขึ้นเลี้ยงขึ้น
อย่าค้างเอาค้างเขา
เลี้ยงขึ้นมาเลย
มาแล้ว
ใส่งามเลย
กำลังจะกินข้าวครับ
มันลอย <laughs> ลอยลอยมันจอบลอยมาแล้วมาแล้ว เติมได้ครับปลานิลครับ หลังจากที่ไปพักผ่อน
นอนหกก็ตื่นครับ
กินว่าจืดปาก
มันเนี่ยหายาก
ว่าจืดปากก็สร้างห้าเลยวะ
เฮ้ยขออนุญาตกินข้าวกันนะครับ
พักนี่จะ ใหญ่ไม้มาอีกซ้ำเนาะครับ
นี่สบายขึ้นแล้ว
หลังจาก ใหญ่มา ไม้ที่สอง ก็ได้ปลานิ่นตัวหนึ่งครับ ก็ใหญ่ไม้มาอีกครับใต้สะพานครับเป็นไม้ที่สาม เดี๋ยวปลากีปลากระมังตัวหนึ่งนะครับ ใหญ่มาอีกครับไม้ที่สี่ครับมันนี้ใหญ่แต่ไม้ได้ครับมันนี้ ผมกับ
ห้าเลย
จักจีว่ายังไงครับมันนี้
จะหอดหาโมงแรงกัก
ใหญ่ไม้สี่ไม้ครับมันนี้ เอาไม้ที่สี่นะครับผมว่าที่คืออะไรคือชีวิตหมองที่ใหญ่อีกแล้วครับ ใหญ่จากนี้ก็หอดบ้านแล้วครับประเดี๋ยวนี้ รอติดตามมึงครับตอนแรงๆนะครับว่าสีใดหรือบ่ใดไม้ที่สี่นะครับ
ครับเซียนตุ๊กอยากหมากเบ็ดอีกแล้วนะครับ
อุปกรณ์ บ่พอใส่ครับขาดดูครับของดู ขาดดูก็ต้องได้ยัดครับ ยัดไหม เบอร์นี้ หน่อยครับ ไม่เอา
บรรยากาศยามแลงอะนี่แหละครับ
บรรยากาศริมเปา เอาอีกแล้วครับ ง่ายไม้นะครับ บ่คือครับไม้มันยาน
หมายที่ 6 ของมื้อนี้
นั่งเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็บ่มีปลามาตอดครับไม้มันยาน อุตส่าห์ได้หม่องดีเนาะครับ สุดท้ายแล้วก็บ่ดีครับ บ่มีปลากิน ก็ได้ย้ายกลับขึ้นมาทางนี้แล้วครับ ข้างสะพานเทพสุดานะครับ กลับขึ้นมานะครับ
บ่คือก็สิย้ายอีกบาดนี้
มื้อเช้าก็ย้ายอีก
แล่นอ้อมเขื่อนไป
รอติดตามครับว่าสิหมานหรือบ่หมาน ตอนนี้ผมก็กำลังแต่งเบ็ด เอาตะกร้อไปถิ่มสามสี่ก้อนครับงาน
ชายจมสปูน
อะไรก็จะสิเบิดถุงเนี่ย เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ว่าสิหมานหรือบ่หมานมื้อนี้ สิได้ย้ายไม้อีกอยู่บ่ ครับ ตื่นเช้ามาเฮาก็ฟ้าวมาลงเบ็ดนะครับ เมื่อคืนอุปสรรคครับ ฝนตก เฮาก็ตีเบ็ดลงครับ ฝนตกแฮงครับ ก็เลยพากันไปพักผ่อนก่อนนะครับ แต่เบิ่งครับ รอบเช้าสิหมานบ่หมานก็คือแถวนี้ก็ฮอดบ้านแล้วครับ ถ้าว่าได้บ่หมานก็คือสิกลับแล้วเนาะครับ มื้อนี้เป็นมื้อที่เฮาต้องกลับแล้วเนาะครับ มีภารกิจอยู่นำบ้านนำเนาะครับ ต้องกลับครับ แต่เมื่อคืนเนี่ยปลานิลก็ได้น็อกใส่น้ำแข็งไว้นะครับ ว่าจะให้มันสดๆ ดิ้นนาวๆ เมือเฮือนนะครับ บ่ฮอดบ้านเนาะครับ ฝนตกเมื่อคืนอัดใส่ถังเลยครับ ถ้าเบิ่งครับ รอบเช้าว่าสิหมานหรือบ่หมานครับ ก็ติดตามชมมึงนะครับ รอบเช้า หมายที่ 6 ของเฮาครับ <laughs> ปลากินแล้วครับ หมุนมาบ่ได้ปลากูจะหาเลยนะ
อยู่บ่
อยู่บ่
ขั้นนั้นก็อยู่ขั้นนั้นก็อยู่ไอ้ตัง ขั้นน้ำเงิน
โอ้ยได้ยังนะไม่เป็นไรไม่สน บ่อยู่ หลุดครับบ่อยู่ครับหลัง บ่เสียบว่า มาแล้วครับ จากเปลี่ยนไม้ไม้ที่6ครับ เริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะครับปลาตะกี ปลากระมังนะครับ กระมังกระมัง หลังนี่รุดครับเอาว่าท่าน ครับใส่ฝาครับใส่สวย
นี่ครับเสี้ยนตัง
3 โล 8 ขีดครับ
ไข่เต็มท้อง
ทยอยมาเรื่อยๆครับปลาช่วงนี้
กระมังไงครับ แต้มที่ใดบุแต้มที่3ง่ายไม้เป็น10
ขอบฟ้องแลน
มูร่วมทีมเหมาเมื่อวาน
ขอบฟ้องแลน
ไม้แลนครับไม้แลน เมื่อคืนไม้แลนเนาะ หนีฝนอุตรุดตุดตูด
พายุเข้าครับบ่ได้เบิ่ง ฝนฟ้าอากาศเลยเมื่อคืนนี้
ไม้ผีบอก
ครับ ผมก็ได้ย้ายไม้มาอีกเป็นไม้ที่7เนาะครับ อยู่หันเพิ่นเอาสะดุ้งมาลงป่าก็บ่ถึกเนาะครับผมก็เลยย้ายมาน้องเพิ่นโทรมาว่าทางนี้ก็กินดีอยู่ ผมมาเนาะครับ ก็มีคนมาตึกสะดุ้งอีกครับ ก็กวนปลาครับปลาบ่กินเบ็ดนะครับประเทศนี้ ครับ ไม้ ข้างสะพานเทพสุดานะครับเลยมานะครับ ครับไม้กระสังปลานะครับ หิมทางไงนะครับ ครับ เสี้ยนตกปลาก็ เยอะแยะนะครับ ครับเสี้ยนตกปลาเยอะแยะ คิดว่าออกจากนี้ผมจะกลับบ้านเนาะครับประเทศนี้ ครับผมก็ ลงแค่2คันเนาะครับ พอเดี๋ยวเบิ่ง ครับน้องก็ซับนะครับซับแล้วครับเสี้ยนตังครับซับซับซับ หมุนติ้ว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 ครับนี่ อืด อืดมือเป็นบัดนะครับป่าบ่ได้เลยครับมือเป็นบัด เด็กซับลงไปครับหมุนติ้ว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  มาแล้วครับ หนึ่งแต้มครับ ปลาขาวน้อยครับ ตัวผมมือนี่ครับ ครับ นี่เราก็มาฮอดบ้านแล้วนะครับ ฟ้าวมานะครับ เหยื่อเบิดพอดี เพิ่งกลับมาฮอดครับ ปลาผลงานของเรามื้อนี้ครับ นี่ครับ ได้บ่หลายหรอกครับ ประมาณส่ำนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำเลยครับ มีคลิปหมายดีๆ ผมก็สิลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งคือเก่านะครับ ตอนนี้ก็ผลงานเฮาก็ได้บ่ค่อยหลายนะครับ มื้อนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ มันก็ค่ำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับ เซียนตุ๊กคนหาปลาครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ